วันนี้อุ้มเมอร์จะมาไต่แรงนะครับ โดยใช้ปืนในตู้ม่วงเท่านั้นครับ มาดูซิว่าจะร่วงหรือจะรอด คือมันเล่นยากมากๆนะครับ คือเราต้องลงไปนะครับ แล้วต้องไปหาเหรียญครับ และรีบไปแลกปืนครับ ถ้าแลกไม่ทัน จุดจบของเราก็คือตุยเท่านั้นครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับผม
สตรีม Free Fire ทุกวันตอน เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปที่เพจอุ้มเมอร์นะครับ ลิงก์เพจ live stream อยู่ใต้คลิปนะครับผม
Mellotopup บริการเติมเกม Free Fire อาร์ วี และเกมอื่นๆอีกมากมาย ที่โคตรจะคุ้มสุดคุ้ม และไม่มีการโกงการเกรียนแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ปลอดภัยแน่นอนครับทุกคนครับ มีแอดมินบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนใครที่สนใจนะครับจะแอดไลน์ไปที่ แอท เอ็ม อี แอล แอล โอ ที โอ ที ยู พี หรือจะคลิกลิงก์แอดไลน์และลิงก์แฟนเพจใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับผม เติมไม่คุ้มได้เพจคูปองเยอะๆต้อง Mellotopup นะครับผม อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ
มาครับทุกคนครับก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับการใช้ปืนในตู้เหลืองเท่านั้นนะครับผมโอเค ยากแน่นอนครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นในด่านนิคมร้างนั่นเองนะครับซึ่งด่านนี้เนี่ยเราก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับสำหรับตู้เหลืองนะครับมาดูซิว่าจะร่วงหรือจะรอดเอ้ยไม่ใช่ตู้เหลืองเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันเป็นตู้สีม่วงแล้วนะครับโอ้เป็นตู้สีม่วงแล้วนะครับทุกคนสีม่วงเลยนะครับอันดับแรกผมต้องโดดเมืองที่แบบว่าคนโดดน้อยๆแล้วกันนะครับทุกคนครับโดดเยอะไม่ได้นะครับไม่งั้นผมตุยนะฮะเอาจริงเอาแล้วจังหวะนี้ผมแต่งตัวเป็นน้องกัจจีด้วยนะครับผมทุ่งหญ้าซาเวนน่าครับของเราครับอันดับแรกผมต้องหาเหรียญก่อนนะครับเพื่อมาแลกปืนนั่นเองนะซึ่งปืนช้าใน patch นี้นะครับก็โดนปรับเปลี่ยนเหมือนกันนะครับสำหรับตู้แลกของครับชิบหายเลยครับมีตัวแบบนี้คือบันเทิงเลยแหละครับทุกคนครับต้องรีบหาเหรียญละไม่งั้นไม่ทันการนะครับถ้าเจอศัตรูระยะประชิดนี่คือเราสู้ไม่ได้นะครับดังนั้นต้องรีบแลกปืนชาร์จไว้ก่อนครับผมขอให้แลกปืนซองได้สาธุอย่ามีตัวด้วยเถอะขอแค่นั้นพอไม่เจอเหรียญครับทุกคนครับผมต้องโฟกัสเหรียญด่วนๆเลยครับโอเคได้เหรียญมาหนึ่งแล้วอุ้ยซองควงแต่หยิบไม่ได้ครับทุกคนน่าเสียดายมากแต่ได้แล้วครับผมปืนซองอยู่ไหนโอ้โหแล้วเหมือนจะไม่มีปืนซองครับทุกคนครับ อุ้ยมีตัวมา อุ้ยมีตัวมาหวัดดีเพื่อนแตกหนึ่งอุ้ยได้อยู่ครับเกือบไปแล้วครับเมื่อกี้ครับโอเคเดี๋ยวเราแลกอะไรบ้าง เอ็ม โฟร์ แล้วกันนะครับ เอ็ม โฟร์ มาครบทุกกระบอกนะครับสำหรับปืนของเรานะครับในรอบนี้ ถือว่าได้อยู่นะครับผม โอเคพร้อมลุยนะครับพร้อมลุยพร้อมออกรบนะครับพร้อมลงสนามนะครับเหมือนมันจะมีตัวลงอีกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตัวนี้น่าจะมาหลังนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราแลกเป็นปืนเจ้าตัวทางด้านของ เอ็ม โฟร์ นะครับผมแล้วก็ เอ็ม พี ห้า นั่นเองครับของในตู้ไม่มีลูกซองครับทุกคนครับอืมมันน่าสนุกขึ้นหน่อยครับเดี๋ยวผมต้องรีบหาเหรียญก่อนนะครับเหรียญสีเหลืองนะครับเพื่อมาแลกไอวอลนั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยเราไม่มีไอวอลสักลูกเลยนะครับการเดินเกมของเราลำบากแน่นอนใช้ปืนแค่ในตู้เหลืองเนี่ยครับผมแต่ผมว่าปืนในตู้เหลืองก็โกงอยู่นะ เอ็ม โฟร์ เอ็ม พี ของแต่งนะครับก็ถือว่าได้อยู่นะเฮ้ยผมติดตลอดเลยว่ะตู้เหลืองนะครับมันเป็นตู้สีม่วงไปแล้วนะครับพูดผิดนะขอโทษด้วยนะมันเป็นตู้สีม่วงนะครับตู้สีม่วงนะไม่ใช่สีเหลืองนะครับ เก็บยาเยอะก่อนแล้วกันนะครับทุกคนครับเหรียญนี้ไปไหนวะเนี่ยทุกคนหายากเกินแต่คนรถเร็วอยู่นะครับในแมปนี้นะนี่คมล้างของเรานะครับผมถือว่าได้อยู่ตรงนี้มันจะโดนฟาร์มไปแล้วครับผมผมว่าตรงตู้อาจจะมีคนนะเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ครับเพราะว่าของตรงนี้หายไม่มีแฮะเออแปลกๆกว่าทุกคน ไม่มีคนฟาร์มตรงนี้ด้วยครับโอเคตรงนี้ของยังไม่หายครับผมขอเจอเหรียญสักสามเหลี่ยมขอร้องเถอะเพื่อนขอเจอละผมขอเถอะขอเจอเถอะเหรียญสามเหลี่ยมของผมน้องๆบางคนนะครับคอมเมนต์มาอยากเล่นกับพี่นะครับเหงาเหลือเกินนะครับไม่รู้จะเรียกใครมีแต่กดโซโล่ตลอดนะครับวันนี้เนี่ยผมมีแอป Onmic มาแนะนำครับผมที่จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยไม่เหงาอีกต่อไปนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันของแอป Onmic กันนะครับผมสร้างห้องในปุ่มเดียวนะครับสร้างห้องมาเล่นเกมกับเพื่อนนะครับในปุ่มเดียวนะครับสามารถหาเพื่อนใหม่มาเล่นเกมด้วยกันได้นะครับผมใช้งานง่ายนะครับคุณภาพเสียงนี่คือสูงมากๆนะครับผมเวลาพูดคุยเนี่ยเสียงคมชัดมากนะครับผมเพิ่มความสนุกในการเล่นเกมมากขึ้นนะครับทุกคนครับและต้องบอกเลยนะครับแอป Onmic เนี่ยมีมินิเกมด้วยนะครับทุกคนครับเป็นเกมที่แบบว่าเกี่ยวกับการสร้างห้องนะครับแล้วก็มาเล่นเกมด้วยกันนะครับระหว่างที่แบบว่าเพื่อนๆเนี่ยไปโรงเรียนนะครับนั่งรอรถนะครับไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็สามารถเปิดแอป Onmic ขึ้นมาครับผมแล้วก็เข้าไปเล่นมินิเกมได้นะครับผมมินิเกมของแอป Onmic นะครับก็มีหลายเกมนะครับผมเกมแรกนะครับผมก็จะเป็นการปาเป้านะครับผมเกมต่อไปนะครับก็คือเจ้าตัวเกมโกมุโกะนั่นเองนะครับผมส่วนแอป Onmic นะครับเป็นแอปที่โหลดฟรีนะครับมีทั้งระบบ Android และ iOS นะครับผมเพื่อนๆไหนนะครับที่อยากจะโหลดนะครับหรือว่ามาพูดคุยก็เหงานะครับอยากจะหาแอปพูดคุยกันแบบว่าเสียงคมชัดมากก็สามารถคลิกใต้ลิงก์คลิปชั่นผมเลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับแอป Onmic นะครับผมถ้าใครโหลดมาแล้วนะครับและชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมบวกห้าดาวให้เขาด้วยนะครับทุกคนครับแอปดีแบบนี้นะครับคุณภาพเสียงคมชัดแบบนี้นะครับต้องแอป Onmic นะครับผมอย่าลืมพากันไปโหลดเยอะๆนะครับสายเกมเมอร์ต้องมีไว้ติดเครื่องครับผม ตอนนี้เหมือนเราจะเจออุปสรรคแล้วนะครับทุกคนครับซึ่งเราไม่มี ice wall ในการเดินเกมครับผมการเดินเกมของเราอาจจะล่าช้านิดนึงนะครับในการเดินเกมรอบนี้นะเป็นอุปสรรคที่ใหญ่หลวงเลยครับสำหรับคนเล่น Free Fire ครับผมบอกเลยแค่นั้นเลยอ่ะคนเล่น Free Fire ที่ต้องเจอนะครับกับไม่มี ice wall เล่นตรงนี้มีคนฟาร์มครับผมชัดเจนครับมีตัวสงสัยเราต้องออกล่านะครับผมตามชะตากรรมของเรานะครับที่ไม่มีเหรียญเอ้ยโอ้โหนึกว่าเหรียญอันนี้มันยานี่ว่าตกใจเอ้ยได้ ice wall แล้วครับหนึ่งลูกครับผมโอเคถ้าไม่เดินเข้ามาตรงนี้ก็คือแบบไม่เจอเลยนะครับโอเคยังได้หนึ่งลูกอยู่ครับทุกคนครับถือว่าใช้ได้อยู่ครับผม ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าฝีมือขึ้นนะครับเวลาเล่นแบบสไตล์นักแข่งนะ ไม่รู้ยังไงนะครับผม ซ้ำจัดๆเลยเหมือนจะมีตัวครับด้านหน้าครับผม กำลังเดินมาอยู่นะนายอย่าว่าเราไม่เห็นนะอุ้ยผมไปหยิบยูซี่มาทำไมเนี่ยลืมนี่ไงมีตัวจริงด้วยครับ เสียงเดินอยู่ครับเอาระเบิดไปกินก่อนปึ้ม ไม่โดนครับเหมือนจะโดนอยู่นะ นิดนึงเอาไปไหนแล้ววะ อุ้ยเสียงเดินไปไหนแล้วอะฮัลโหลอุ้ยหายครับทุกคนครับน่าจะโดดถอยไปแล้วครับสำหรับตัวนี้ครับหายอย่างเร็วเลยนี่อุ้ยหายจริงผมได้ยินเสียงจริงนะเมื่อกี้เนี่ย มันจะเห็นตัววิ่งด้วยนะครับอ่า red zone ครับด้านหน้ามี ice wall ครับผมว่าไงครับวัยรุ่นจังหวะนี้ต้องเปิดแล้วแหละครับระดับก๊อตจีของเรานะครับตัวตึงตัวก๊อตนะโอ้ยมีตัวด้านหน้านี่ไงขอเลื่อนออกมาตรงนี้ โอ้โหใส่กันครับนัวเนียครับเป็นปืนลูกซองครับ red zone ก็ลงครับคนก็ยิงกันครับผมบึ้มบ้ามบึ้มบ้ามโอ้โหเรียบร้อยครับเป็นแม็กเซเว่นครับผม จังหวะนี้ผมแจมเลย สวัสดีเพื่อน แตกหนึ่งมา ขอปล้นของหน่อยนะ ขอปล้นของหน่อยนะเพื่อนนะ มาครับผมไปต่อครับผมตอนนี้เราต้องการกระสุนแดงเพิ่มนะครับเพราะว่าเราเล่นเป็นปืนสีแดงนะครับผมปืน เอ็ม จี นะครับกระสุนแดงนี่จำเป็นมากๆมีตัวด้านหน้าครับกำลังวิ่งมาอยู่ครับผมจะรอเปิดหัวเขานะทุกคนนะอุ้ยไปฝั่งนู้นแล้วนี่ว่าอุ้ยไปไวจัง ไปไวจังสุดหล่อเป๊ะเรียบร้อยหัวแตกครับทุกคนครับ เหมือนจะเป็นผู้หญิงด้วยครับชื่อเอพูครับลากหัวชิลมากนะ เอ็ม โฟร์ นะครับผมว่ามันเป็นปืนนิ่งนะคือเวลาเราเล่นนะครับเราแช่เป้าไว้นิดนึงนะก่อนล่างนะขึ้นหัวแน่นอนนะครับสูตรนี้ การันตีนะครับโดยอุ้มเมอร์นะครับเช็ดเคการันตีโดยอุ้มเมอร์ก็มา เราต้องแลกเอากระสุนแดงก่อนไหมทุกคนกระสุนแดงอยู่ไหนวะมาครับกระสุนแดงครับผมร้อยสี่สิบครับได้อยู่อันนี้มันเป็นปืนเซตของแต่งนะเนี่ยทุกคนเห็นปะ เอ็ม โฟร์ วาย เอ็กซ์ นะครับผมอืมเซตของแต่งนะเนี่ยเฮ้ยด้านหน้าด้านหน้ามีคนขี่รถชนกันครับผมอุบัติเหตุครั้งใหญ่ไม่ใช่คนแต่เป็นอะไรไม่รู้เมื่อกี้ ผมว่าด้านบนเนี่ยน่าจะมีตัวนะทำไมรถมันเป็นแบบโอ้ยมีตัวฟันครับตรงไหนวะ อ๋อตรงนี้เห็นแล้ว ตายปะ ตายเปล่าตายเปล่าถ้าไม่ตายก็จะได้เก็บให้ นึกว่าจะรอดนะครับทุกคนครับเขาไปอยู่ได้ไงครับทุกคนครับด้านบนงงไหมอุ้ยด้านบนมา ไอวอนครับทุกคนครับทำไมต้องจ่อเราครับเพื่อนจ่อเราทำไม เดี๋ยวไปหลักหน้าวงดีกว่าครับทุกคนครับ ดักหน้าวงก่อนละกันจังหวะนี้อย่ารอช้าครับผมเปิดเราแบบนี้เราต้องแบบว่าเอาให้หนักๆครับทุกคนครับเปิดคนแล้วเปิดมีคนแล้วสุดหล่อ โอ้ยอย่าฆ่าตัวนั้นน่ะตัวนี้ก็ยิงผม เป็นพันธมิตรกันหรอเพื่อนเป็นพันธมิตรกันหรอ ผมรู้นะว่าตัวนั้นล่างจะยิงผมไม่ตาย ต้องรีบลงกันครับไม่งั้นผมตายแน่นอนไหนดีวะทุกคน ผมอยู่บนบ้านนะครับทุกคนครับ เจอกันกับระเบิดปรมาณูของผม ปึ๊บ โดนครับเก้าสิบเจ็ดครับ เอาไปอีกครับ เก้าสิบเจ็ดก็พลาดแล้วมันเก้าสิบห้านี่หว่าเมื่อกี้ไปอีกครับตรงนี้ครับ โอ้โหไม่โดน ขอตั้งไอ้เวอร์อะไอ้เวอร์อะ <laughs> พูดไม่ชัดอีกแล้วอุ้มเมอร์อุ้ยด้านหน้าครับมีตัววิ่งครับผมเปิดเขาหน่อยเปิดเขาหน่อยเอ้ยโดนลัดด้วย เอ เค นัดเดียวเลยเหรอเพื่อนนายทำแบบนั้นจริงเหรอ โอเค ถ้าเปิดแบบนี้ก็ได้เปิดครับถือว่าเปิดสงครามกันแล้วระหว่างอูเมอร์กับใครก็ไม่รู้ <laughs> ใครเชียร์ฝั่งไหนเม้นมาทุกคนโป๊ะโอ้โหไม่ทันว่ะ อุ้ยยิงไม่ทันว่ะ งั้นเขาก็ต้องข้ามลุ่มแม่น้ำมาโดนหัวครับจะตายครับ แต่ไม่ตายครับตัวนี้ที่เป็นครับผม เปิดไปครับตรงนี้โอ้โหจะตายครับตายหมอกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้ายังไม่โผล่ขึ้นนะเรียบร้อยเสียชีวิต
อูเมอร์เปิดร้านขายดีเกม Free Fire อาร์ วี แล้วนะครับ สามารถไปเลือกซื้อได้ที่แฟนเพจ อุ้มเมอร์ Shop นะครับคุ้มสุดๆ ไม่มีการโกงการเกรียนแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ลิงก์เพจอุ้มเมอร์ Shop อยู่ใต้คลิปนี้นะครับผม
เหลือหนึ่งหนึ่งเลยครับน่าจะเป็นด้านหน้าครับเพราะว่าผมเห็นไอ้วอลอยู่นี่ไงหวัดดีเพื่อน ไม่ตุยครับทุกคนครับแต่วงอยู่ฝั่งเรานะ เราไม่ต้องรีบก็ได้นะทุกคนเราใจเย็นก่อนนะครับเปิดก่อนเสียเปรียบอ่ะผมบอกเลยเคยเห็นป่ะทุกคน โอ้โอ้โอ้ ไงเขาต้องข้ามรูปแม่น้ำมามาดิโอ้โหไม่รอดสุดยุทธศาสตร์ของเราแบบนี้นายจะรอดได้ไงเพื่อนแค่นายวิ่งมามันก็ตุยแล้วเดี๋ยวผมนั่งรอเลยแล้วกันครับทุกคนครับนั่งรอก่อนโอ้โหท่านั่งรอผมเซ็กซี่มากเลย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วทุกคน วิ่งแล้ววิ่งแล้วหรอวิ่งแล้วหรอหัวแตก ท่านแน่ ดาบเปกัสซัสของผมมันโนหนึ่งครับทุกคนครับ เนี่ยมา ดูกันสิว่าครับเกมนี้เราทำไป damage เท่าไหร่ครับผม ชิบชับชิบชับ บวกมาห้าสิบสองครับผมโอ้โหเยอะมากๆครับทุกคนครับ damage ในเกมนี้นะครับผมอยู่ที่ประมาณ สองพัน นะครับผมแล้วก็ยิงหัวไปทั้งหมดสองตัวนะครับผมหก kill นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม